มาช่วยตัวเองกันแป๊บนึงนะ เฮ้ยผิดอัน มาช่วยตัวเองกัน EP 1โอเคเช็ดได้ยินเสียงไหมโอ้ยไม่ใช่
ได้ยินเสียงไหมที่
มาช่วยตัวเองกัน EP 1มาชั้นแรกก็เอาไอ้นี่มาเช็ดกันเลย เอาผ้ามาเช็ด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  โอ้น้ำตาออกหมดแล้วแล้วก็เอามาเช็ดแผลอีกรอบ หาพลาสเตอร์ก่อนพลาสเตอร์อันนี้เจ๊ะ เอามาแปะเลย โอ้ยหดมั่ว โอเคแล้วก็ซูมแล้วก็แปะไปเลย อันนี้เรามาพากย์เสียงที่หลังนะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดไมโครโฟน โอเคอันนี้มือเรานะสีเขียวๆ โอเครูปหัวรูปหัว <laughs> แล้วก็ what the hell โอ้ ต้องรักษาน้องใหม่เลย เดี๋ยวนะว้ายน้องร้องไห้แล้ว เฮ้ยน้องร้องไห้เราทำยังไงดีวะ ผ้าเอามาเช็ดก่อนเช็ดเช็ด เช็ดแผลก่อนเช็ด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  โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวใช้มือถูก็ได้วะ เฮ้ย มือเราต้องกลมดิ ไม่เอามือถือดีกว่า อันนี้ใช้ที่เขี่ยๆเอาสีม่วงออกก่อน สีม่วงก็คือ หิน นั่นแหละ อันนี้เราทำในแอปอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวมาไอ้นี่ให้ เช็ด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  โอเค โอ้ย อันนี้ก็คือถาดมาลองไอ้นี่นะ วับ วับ เยี่ยม แล้วก็เอานิ้วมาวางบนถาดแล้วก็เอาไปทิ้งกันเลย เหลืออีกนิดเดียวแล้วก็เอามือไอ้นี่ดีกว่าเนี่ยมือ เฮ้ยทำไมมันไม่มีเอามือมาเช็ดวะ มือเฮ้ยโย โยคนเล่นคนเล่นโยโอเค เอามือมาเกลี่ยๆออกเกลี่ยๆออกก่อน What the hell เลือดนี่หว่า อันนี้ไม่ใช่หัวใจนะมัน คือสีแดงคือเลือดสีแดง เช็ดก่อนโอ้ย ไอ้สีเขียวสองอันคือมือแล้วนะ เช็ดเช็ดโอ้ออกแล้ว ทิ้งสิครับรอเลยล่ะ ส่วนอันตรงนี้ข้างบนเราก็ต้องเอาพลาสเตอร์มาปิดเนาะ หรือไม่ก็เอามา ไม่ได้เอามาเอาอันนี้เราแค่เอามาแบบเขี่ยๆเอาสิ่งสกปรกออกเฉยๆแล้วก็เอาออก แล้วก็หาพลาสเตอร์ แต่เราจะใช้น้ำล้างก่อนเพื่อความสะอาดหมดจด ล้างเลย เฮ้ย <laughs> น้ำตา ร้องไห้ไม่หยุดเลย อุ้ยต้องเอาผ้ามาเช็ดน้ำตาด้วย โอ้ยลืมประสาท แล้วก็เอาพลาสเตอร์มาปิดเลย นี่ เดี๋ยวเอาพลาสเตอร์มาปิดด้วย โอ้ยมันจะกดมั่วอะไรกันไป แล้วก็เราจะมีอันนี้ปกคลุมไว้ให้แน่นหนาเลย แล้วก็ เอาอันนี้มาอีกมาแปะเลย แปะให้แน่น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 หนา เยี่ยน มันจะได้ไม่หลุดออกมาอีกไม่ใช่ว่ามีก้อนหินอีกอันนึงมา ถ้าเด็กเวรที่ไหนมันเล่นตบกระโหลกหัวแตกเลย แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดน้ำตาโอ้ยกดมืออีกแล้ว เอาผ้ามาเช็ดน้ำตากัน เช็ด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 อุ้ยออกสบายจังเช็ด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  เช็ดเช็ดเช็ดโอ้ออกแล้ว อ่ะเช็ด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  โน่ ดียัง สั่งน้ำมูกโอ้เดี๋ยว แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด็ดขาดอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะอย่ากดอย่ากดออกอย่ากดออกอย่ากดออก อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ แป๊บ นี่ได้ละบุยบุยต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 ุย ดุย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 ไปแล้วบายบาย บุยบุย แบบอย่าเพิ่ง รักทุกคนนะ ดูฉากอันนี้ โอ้ความรักเข้าตาบ๊ายบาย